สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทอเมริกา เรื่องราวความเป็นอยู่ต่างๆที่เกิดขึ้นที่ชนบทบ้านเรา โดยเฉพาะที่นี่ที่โรงนา บางทีอาจเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับบุคคลทั่วๆไป แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่แล้ว มันเป็นความประทับใจในช่วงนี้ มีดอกไม้สีเหลือง เกิดขึ้นในฟาร์มมากมาย ไม่ใช่แม้แต่ในฟาร์ม รอบๆบริเวณแถวบ้าน เต็มไปด้วยดอกไม้ประเภทนี้ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มีโอกาสเห็นดอกไม้สีเหลืองเหล่านี้ มันคือต้นหญ้าที่พรั่งพร้อมกันพากันออกดอกสีเหลืองงามสะพรั่ง เหมือนกับบ้านเรา ในฤดูที่มีดอกโสนเต็มทุ่งนั่นแหละ เมื่อเดินเข้าไปในโรงนาเก่าๆของเรา ยิ่งเพิ่มความงดงามของดอกไม้สีเหลือง บานสะพรั่ง เป็นต้นหญ้าที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครมาปลูก มันเกิดขึ้นเองและมันพร้อมใจกันเกิดขึ้น สีเหลืองของมัน สวยงาม ต้องกับแสงตะวันในยามเย็นเมื่อเดินเรื่อยเอื่อยออกมาเพื่อตามหาบรรดาฝูงแกะ ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ไปไหนกันหมด นู่นบ้านของเรา อยู่ปลายสุดทุ่งตรงโน้น อยู่ใกล้ๆเนิน บ้านของเราน่าอยู่เนาะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว แฮมมี่เดินตามมา มามีบอกว่าช่วยกันหาน้องแกะสิ น้องแกะสิบกว่าตัวไปอยู่ที่ไหนกันหมด อ้าว เจอแล้ว ปกติพวกเขาจะไม่เข้ามากินหญ้ากันตรงนี้ แต่วันนี้มาแอบกินหญ้ากันอยู่เงียบๆ ว่ายังไงคะ สาวๆ พวกเธอไปไหนกันมายืนมองดูโรงนา ที่เก่าคร่ำคร่าใกล้จะพังลงแล้ว ฝูงแกะได้อาศัยอยู่ในโรงนาแห่งนี้ พวกแกยังดีที่ได้มีโรงนา มีหลังคา เวลาที่ฝนตกแกก็จะได้มีที่หลบฝน หรือเวลาที่แดดเปรี้ยง พวกแกก็จะได้หลบแดด ถึงมันจะเป็นโรงนาเก่าๆ แต่ก็ยังพอคุ้มฝนคุ้มแดดให้กับพวกแกอีกด้วย และเชื่อว่าฤดูหนาวปีนี้ เมื่อหนาวหนักหนา หิมะพากันลงมา พวกแกก็จะได้มีที่อบอุ่นอาศัยอยู่บ้าง ตั้งใจว่าจะมาซ่อมปิดตามช่องโหว่ต่างๆ ในบ้านหลังเล็กตรงนี้ให้พวกเธออยู่ เพื่อไม่ให้ลมพัดเข้ามา ทำให้มันหนาวจนเกินไปเหมือนจะเป็นที่เข้าใจกัน เราก็ได้แต่พูดคุยอยู่คนเดียว น้องแกะยืนมองหน้า แล้วบางครั้งก็ส่งเสียงแอะ มันเป็นความสุขจริงๆค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ และเราไม่ได้ต้องดิ้นรนเพื่อทำมาหากินอะไรมากนัก มันจึงเป็นความสุข ที่ไม่ต้องไปไขว่คว้า ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปยื้อแย่งกับใคร หันไปทางไหน เราก็ทำใจให้มันเป็นสุข มันก็จะเป็นสุขเอง มีต้นไม้ ต้นหญ้า แปลกตาหลายชนิด ต้นนี้เหมือนต้นที่เมืองไทย พอเป็นลูกก็จะเป็นลูกเป็นพวงสีม่วง ไปบีบออกก็จะเหมือนเลือดไหลออกมาอยู่ที่นิ้วมือของเรา ส่วนเจ้าต้นนี้มีเมล็ดสีม่วง สวยงาม ยิ่งแก่ก็ยิ่งม่วงจัดขึ้น ดอกกุหลาบซื้อมาปลูกเมื่อปีที่แล้ว ออกดอกแล้ว พร้อมทั้ง มีกลิ่นหอมชื่นใจมากทีเดียว ในวันที่เราหยุดพักมีเวลาว่าง นี่แหละค่ะ ได้ออกมาเดินสำรวจ ออกมาเดินพูดคุยกับบรรดาสัตว์ในฟาร์ม มันก็จะมีความสุข ดอกไม้ข้างๆฟาร์ม ยังมีให้เห็นมากมายก่ายกองเป็นระยะระยะ ดอกเล็กดอกใหญ่เต็มไปหมด พวกมันคือบรรดาดอกหญ้าที่เกิดขึ้นเอง และหมุนเวียนเปลี่ยนมา ผลัดกันมาออกดอก ให้พวกเราได้ชื่นชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินส่งแสงทอแสงปะทะก้อนเมฆใหญ่ เพราะฝนกำลังจะมา วันของเราหมดลงอีกวันหนึ่งแล้วค่ะ ความสุขที่บ้านในฟาร์มของเรา หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขและเพลิดเพลินกับชนบทในอเมริกาที่นี่และหวังจะได้เจอกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปอีก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกัน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย มีความสุขตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน คิดหวังสิ่งใด ทำแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ ชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆตลอดไป ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ.